ได้เจ็ดแต้มทุกคน ปลาทุกคนนี่ปลาข้างแซกมันของแซ่บ กินข้าวน้ำกันทุกคนเอ้ยนี่แซ่บ
นี่นะ
ครับ
ได้โกยปลานี่
อ่ะกราบสบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆเลยทุกคนเลยนะ ขึ้นมาอยู่เทิงภูสูงไป ตื่นก่อนใกล้มานี่ ขึ้นมาก่อนเขาเจ้าเขาเจ้าท่านได้ตื่นตอนขึ้นมานะ อยู่หลุมภูแขมนะ เอาขึ้นมาตั้งแต่ท่านได้แจ้งทุกคนหากระฮอดนี่ หากระเริ่มแจ้งทุกคน ยังมืดอยู่ ว่าสิลงหลุมภูนี่นะสิไป จอบต้นมามาอันให้ ที่อันค่อยเคยมา กับเอาสินปีก่อนนะทุกคนเลยสิลงไปเบิ่งก่อน แต่ก้าวเสือฤดูนี้แหละมันเป็นนะ แต่บ่ฮู้ว่าปีนี้มันเป็นบ่สิลงไปเบิ่งนะ ไปผู้เดียวนะ ตอนมากเขาเจ้าก็ยัง ถ้าได้ตื่น ฮะต่อ เมื่อยเด้ ฟ้าวทุกคนเลยฟ้าว ยันมันไปฮอดผู้ยันมันสวายนะ ฟ้าวก็เลยเมื่อย พระเจ้าสีเบิ่งต้นไม้อยู่หลุมนี่บ่ อยู่แคมแคมนี่มันมีต้น ต้นหนึ่ง เสียงไก่เสียงกากระสมออยู่ทุกคน บ่ได้ยิน ธรรมดามันซ้ำในไก่หัน แซวๆแล้วมันหันลงคอนนี่ อันนี้มีอิ่มซิมอยู่ ได้ยินอยู่ทางเตอร์ผู้ทางเทิงพี่แถวนี้บ่มี คือว่าที่นี่แหละทางลงนะ จำบ่ค่อยได้เลย ลืมเลยทุกคนเลย แม่นบ่ จือละ แม่นอยู่แล้วทุกคนเลย จือ มีคนทุกคน เขาเจ้านอนอยู่หลุมนี่ ปบก่อน มาให้คือสิบ่เป็นเนาะนกสมออยู่ดอนต้นนะ เฮาสิไปเบิ่งอยู่ทางเหนือพวกมันนี่ แวะกินน้ำก่อน เมื่อยแห้ง แต่เงินแดดส่องละสวยเลยทุกคน ว้าตัว ฟ้าว ป้าตัวดอกมาแล้วโคนี่ก็ได้ ไม้ต้นนี้ก็เป็นทุกคนเลยแต่มันบ่มีเพลอเฮาครับ มีอยู่เห็นอยู่นกกระโตงแต่มันบ่หลาย บ่มีนกใหญ่ทุกคนเลยมีแต่นกน้อยๆนะ โอ้ นกกระโตงก็บ่เฮาทุกคน คอยละงึดเลย ไม้ปาดอย่างดีนกบ่เฮา บ่มีนกเด้ทุกคนเลย เอาได้แต่นกน้อยนี่แหละนะ ป้าตัวทางหลุมนี่มีเหนือเฮาทุกคนมีหอนเฮาทุกคน ทางเป็นคลองลุดอยู่ เป็นคลองเลยทุกคนนะ เห็นปะเห็นนะ เป็นคลอง ทางหอนทุกคนเลย เออ ป้าตัว หอนเฮา ยิ่งตกสามโตทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าสิหาเห็นป่ะนี่ มีแต่นกน้อยอันนี้ เหมยหาและมีเห็นซ้ำทุกคน สองโตหาบ่เห็นจักโต ตกนะตกแถวนี้เลย มันน้อยก็ละกะโลพวกทุกคนนกน้อยเอาเพิ่มันเห็นนะ ฮกปะนะบอล เตอโกกะ เสียดายเด้ นกจาบ สามแต้มอีหล่นลงมานะ สิหาเห็นมันคู่แต้มบ่หกนะนี่ ก็ได้แต้มที่ห้า มีแต่นกน้อย
เอ้า ห้อยหล่นต้นหล่นต้นอยู่
แต่ละตัวนี่ก็ค่อนข้างหาลำบากเลยทุกคนเลย มัน หกหลุม แล้วก็สีนกมันก็คือใบตองห้าวคือใบตองดิบ มันละหายากทุกคนนะทุกคนเบิ่งดูสิ ฮะ มันเป็นสีอันเดียวกันเลย <laughs> อีกน้อยกลับทุกคน สายเลย หาก็ได้เจ็ดแต้มน้อย นกน้อยกับใครได้อยู่ทุกคนเลยได้หลายแต้มอยู่นะ มาสิกลับเลยมันบ่มีนกเฮาเลยสายเลย ได้อุ้มหนึ่งได้โจมหนึ่ง <laughs> ได้เจ็ดแต้มทุกคน มันมีแต่นกน้อยแต้มน้อยทั้งหมดมันมีแต้มใหญ่ทุกคนในนกเป้าก็มันมีมี่มีเห่านกเป้าบ่เห่านะ ต้นไม้มันจะโหยแล้วทุกคนมันก็เลยมีมาเบิ่งหั่น ยังน้อยเดียวมันยอมมาแยมมาให้นะ ใส่ถุงยางไหม เสียดายแต้มที่บ่เห็นเด้สองแต้ม หาบ่เห็น บ่มีนกเฮามาให้นี่เลิกเป็นอันนี้ กลับก่อน โอ้ต้นมะม่วงซี่นี่นะ ทุกคน ว้าวเลยนะ เขาเฟดเอาหอนทุกคน ฟดหากระยบนี่ ว้าวเลยมันไปกินมะม่วงเอ้ยไปกินมะม่วงละ มันไปกินมาให้บางค่อยฝึกนะ เห็นเป็นทางเป็นทาง หอนด้วยท่ามนี่ มันอยู่นี่กูมาให้นะจำโจอยู่หอนด้วยนี่แหละ ไปกิน เริ่มมามาบ นะทำมันนะมีใหญ่เขาเฟดลงปุ๊บ ทำมันยาวเขาเฟดลงปุ๊บ นี่เขาเฟดอ้อมโกนโห้ยนี่ ฟ้าโห้ยฟ้านั่นเขาก็ละเฟดคือกัน ป้านางที่เขาเจ้าปอเอานะสงสัยอยู่เตอร์ปุ๊บ ยันลองลงเตอร์ปุ๊บ น่าจะได้ประมาณ สองอาทิตย์เขามาเอานี่นะ หอนที่มันหลงเลืออยู่ด้วยนี่ที่เขาเอานะ ทำมันยาวนะเฟดถึงปุ๊บ ไป เฮามือ ลุ้นเบิ่งทีมงานเขากันว่าเขาหมานไปเลยนะเมื่อเช้านี้หมานบ่เด้ หอมนาง แฮมหวนๆแท้ ใช้หนังแฮม <laughs> เว้าได้โหดแฮม <laughs> สิเลย มีบ่ผู้ใดกะ มีได้เพลเว้ย สิบโตผู้
นกเบา
นกเป้าเจ็ด หลายนะนกเป้าเลยสิได้ฮอดเจ็ดโอ้ย <laughs> กูให้กุกหนึ่งสูงสุดละสองโตไปอย่างใด เออได้กระเตะพร้อม ปลาตัวหนังตาเด็ดนี่เลย
อ๋อ ตาเด็ดแล้วเลย
โอ้
ยังเลยลงอาบน้ำเด้
เออ ทางนั้นได้เฮ็ดไปเลย
ก้อยปลา
ก้อยปลาอย่าก้มเบิ่งอันนั้นขลำพระเจ้าซะดอก <laughs> โอ้อันนี้ปลาที่มองมานี่นะ
ปลาที่มอง
ปลาทุกคนนี่ปลาข้างแซกมันของแซ่บ ก้อย นี่ ของบ่าวสินเพิ่นกะโอ้มาน่ะลีนี่
สิบสิบ สิบสิบ
จังพ่อสาวน้ำอ้อยจังมักนั่นแหละนี่นะ
มาทางนี้ตะพานนกน้อยได้
สิบเต็มพุ โอ้นกน้อยมันก็แซ่บอยู่แล้วนกยามนี้นะ อืมได้กระไนกระเล่นพร้อม กระเตนั่นจะเพื่อได้นะโตบ่
เจเลย
กระเตนะ
แต่สิเลย
เอา
ถือกเล็บเขา
ถือกระลับถือกับถือกับ
กับสันดีเฮ้ย
เออ
ล้างคักน้ำโน่เมิดแล้วนี่เถอะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดกินตัวนี้นะส่วนตัวของค่อยเนี่ยบ่แล้วจังลกน้ำลัง อันนี้ก็น่าจะพอแล้ว
แล้วกิน จ้ามกินแล้วลาวหรือเปล่า
ฮะ
จ้ามกินแล้วลาวหรือฟักหล่นฟักเลย
จังแลอีกตามโตแล้วตัวเยอะเลือดโตกระจัดแล้วแหละ
จ้ามกินลาวเนาะ
อืม พอกินอยู่เนาะทั้งก้อยปลาพร้อมทั้งกระแตอี อร่อยเด้ได้ไปเลย
ได้ไปนะ
ได้ไปน้ำซื้อ
เก็บนก เก็บนกกันในพานเพิ่น
เก็บนก กกอันนี้นะกกเลอกกตัวเข้าไปว่านนี่นะ
อืม
แม่นเลย
นกเป้ามีเห่าเลยเนาะ
มาอยู่มันยักเรื่องมีเฮา
เอามาง่อยแล้วแต่เพิ่นมาทันยิง
มาแล้วพอเหลวอยู่เทิงนั้น
อันนั้นเลยมันจะมีเห่านะ เป็น
เหลวมาเตะจ้วกไปสิ
อืม เดี๋ยวมาแล้วแล้วแหละเห่าก็ไปเบิ้งโกนนกแกงเขาไปพบชาวบ้านเขา เห่าก็เลยปบสิ
เขานอนนะฮั่นในกูลูกแกง
อืม
เขาตาตะโนมตา
นี่ เจมนกได้มือนี้ทุกคนเลย เจมนกต้มปลา สุดเนาะอร่อย
สุดเลย
สุดเนาะสุดยอดแล้วมือนี้อันกินเฮา
สีเขียวขาว
เพิ่มกระแดกนะ ไป จับออกก่อนจับออกก่อน โอเคแปะชื่อกระแดก
เป็นที่กิ้งเผยสนิท
อย่าถือแซ่คนบ้านะ นู้สวัสดี
ตื่นเช้าฮะ
ไม่ชอบ
ทางหน้ามึงคุย นะทางหน้ามึงคุยเตอร์โค เตอร์โคเตอร์โค
มีมีอยู่เลยเลยเนาะมีแต่ผัก
อันนี้โคคีมันเนาะ นี่โคคีมันทุกคนเลย อันนี้ถือเบ็ดแล้ววันนี้นะ
ก็ขอโทษเลย
อืม นี่ ผ่านส้มแล้วเลยทุกคน
ไป
เมนูก้อยอันนี้
เมนูก้อยตับผา
น้ำกะทิ
มาคิดห้าคิดเลยสิ ทุกอย่าง หลังนึงสิ หลังนึงย้อยเลยนะ มันกำลังพอดีเลย ยอด
เดี๋ยวเชิญเลยนะ
ที่นกผม
โอ้ยน้อยคนละ
นี่เซอร์ยี่หรือว่าโทนเซอร์คีแล้วมั้ง
ร้อย ยาธาตุได้
ก็เอาละ
นี่อันนี้เรียบร้อยทุกคนอันนี้ก้อยปลา อันนี้นี่
ไปแล้วพูด
ออกขี้มัน
ไปแล้ว
ลองสีมือ สีมือทีมงานเฮา อืมแซ่บแล้ว
มันแบบนี้
ยังทาปิง คือแล้วบ่
ผม
อืม อันนี้นี่ต้มผักตะเปะทุกคนเลยผักน้ำนะ ของมักเลยนี่เห็นบ่
นก
ผักน้ำ
มันลำ
ผมมันลำมานี่อืม คันได้ชัดเจนมันโตมันโตนกน้อยนะคัก
ตัวนี้ก็น่าจะได้
อืมได้แล้ว อะไร รถไถเพื่อตึกๆลงมานี่มีว่าเขามาแล้วชุมนั้นนะ
เสียงกายจะพา
กายบ่
เออเขากายขึ้นเทิง
อืม
เล่นสองโต๊ะกับไอ้โคน
โคนี่นะ
เคยอาม่าเฮ็ดโคนะ
เจมนกเฮา
กับเห็นมอนได้
มามาเฮ้ยได้เลิกได้ยามแล้วได้นี่ ท้องห้องแล้วได้ ท้องห้องบ่คือฟ้าห้องนะ
นะ
ฟ้าห้องเตรียมขาดเตรียมไถ
มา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 
มามามานี่ กินข้าวน้ำกันทุกคนเอ้ยนี่แซ่บ
หมดอยู่นี้เลยนะ
ๆกินข้าวปลา มาเด้อเด้อ
กินข้าวปลาสามัคคีบ่พันผ้า
เออเนี่ยมัน นกกับคลักได้ยามนี่ มันมัน กระปูค่ายกระแซบได้ยามนี้
ฮัลโหล มามาพี่น้อง
มามาพี่น้อง
ได้มาเห็นคมได้กินกับก้อยปลา
เราเอาไปคุณปิ้งกระตอกระเตง
นกกับคุณมึงเลย
โอ้ ปลาของหายนะคนนี้
โอ้เหมือนเข้าจากมือสวัสดี
มื้ออื่นก็เหมือนแหล้ว ไม่แมลงมื้ออื่น
บ่เหมือนง่ายนะวะ
โอเคยอมครับ
อืม
ปล่อยปลาแต่พันพูน
คักละ
กินดิบก็มีนะ อืมมันพูดแล้ว
โอ้ผัก ผักหนามโลดนี่
คักอันนี้นะ
ผัก
โกยปลา
หาโล
ทิ้งกันแล้ว
โลกลับไปกลับมา <laughs> กลับมากินข้าวแซ่บ
เจ้าชื่อยังลง
อืม
แต่เรื่องสามมันลงนะ
ขึ้นกลับไปเท่าทางไปแล้วอยากแลบเลย
ไปหากระแลบ
ไปหาเนี่ย จับ
บ้าแบบนี้
น้ำต้มมันจะมิดเหรอวะ โอ้บถึงนี่เนาะ
เฮ้ยของเราให้บุกเลยท่าน พอดีกัน
ถึงดิ
ได้จะไปแบบไปหาเฮ็ดงานไปอยู่เมืองลงได้หลายปีนะมาบ้าน ได้ออกมาในนี้นะคักเลยนะ เอามากินข้าวปลาแบบมันบ่ได้สัมผัสหึงแล้วนี่นะ คักเลย
เขาแซ่บอีก
ว่องไปแม่ไปกรุงเทพจะห้าปีเลยสุกกลับมา นะพาเดี๋ยวข้าวปลาแบบนี้
ห้าเดือนนี้
ห้ามือ
ผู้ยังเดินพวก
ไปสามเดือน คู่ก็ไปแล้วเนาะ
ห้าเดือน
งามเพิ่น
อืมได้พอปี
ขึงเลย
เอาทุกคนวันนี้ สิได้หาพักผ่อนก่อนทุกคนกินข้าวกินน้ำยาแล้วส่วนเขาบ่ซินนี่สิออกไปหา ลัดแรงอีกคือว่าบ่ ไปนำบ่ซินบ่
ไปเบิ่งใกล้
เบิ่งไกลไปเบิ่งหรือไปเอา
โอ้น่าจะไปเอาแล้วตัว รอบนี้
<laughs> อย่าไปเบิ่งเลยเถอะอย่าไปเลยฮิปเทิงฮิปนอนก็ว่าไปเบิ่งเลยสิ <laughs> นี่ทุกคนเลยสินอนเย็ดอยู่แถวนี้แหละ เมยทุกคนคอยมาฮอดน้ำหลังหมู่อีกอย่างก็คอยไปไกลกว่าหมู่มื้อเช้านี้นะคอยก็เลยเมยทุกคนขอนอนพักผ่อนก่อนทุกคนเดี๋ยว วิดีโอหน้าพอได้ไหม ไปนอนก่อน ทารุณเขาบอกอร่อย อร่อย